การกำหนดปฏิทินการเก็บเกี่ยวสามารถทำได้โดยการกดที่เมนู Crop Calendar จากนั้นเลือกปฏิทินการเก็บเกี่ยว การกำหนดปฏิทินการเก็บเกี่ยวจะแสดงข้อมูลสองส่วนคือส่วนที่หนึ่งกราฟและส่วนที่สองคือตาราง สามารถเลือกวันที่ของข้อมูลได้โดยการกดที่ช่องวันที่ จากนั้นเลือกวันที่ที่ต้องการ ข้อมูลส่วนที่หนึ่งกราฟจะแสดงข้อมูลเนื้อที่เก็บเกี่ยวของแต่ละช่วงเวลา ข้อมูลส่วนที่สองจะแสดงเนื้อที่เพาะปลูกทั้งหมดของจังหวัด ซึ่งสามารถดับเบิลคลิกที่ชื่อจังหวัดเพื่อดูข้อมูลระดับอำเภอ และตารางจะแสดงข้อมูลช่วงเวลาการเริ่มเก็บเกี่ยวและสิ้นสุดการเก็บเกี่ยว ซึ่งช่วงเวลาเริ่มและสิ้นสุดสามารถแสดงข้อมูลได้สี่รูปแบบคือหนึ่งรายสัปดาห์ สองรายเดือน สามรายควอเตอร์ และสี่รายปี สามารถเพิ่มช่วงเก็บเกี่ยวได้โดยการกดปุ่มเพิ่มช่วงเก็บเกี่ยว กรอก Range Name เลือกวันที่เริ่ม เลือกวันที่สิ้นสุด จากนั้นกดปุ่ม Create เพื่อทำการบันทึกข้อมูล สามารถจัดการกับข้อมูลช่วงการเก็บเกี่ยวได้โดยการกดปุ่มจัดการ Range จากนั้นกดปุ่มช่วงเก็บเกี่ยว ถ้าต้องการแก้ไขข้อมูลให้กดไอคอนรูปดินสอ กรอกข้อมูลที่ต้องการแก้ไข ถ้าต้องการลบข้อมูลกดไอคอนรูปถังขยะ จากนั้นกดปุ่ม Delete เพื่อทำการลบข้อมูล